แล้วในมุมของนิติวิทยาศาสตร์ก็คือเอาชุดองค์ความรู้พวกนั้นเนี่ยมาใช้ในการตอบโจทย์ที่เราบอกว่าไขปัญหา
ใช่ครับอาจารย์
นะคะในมุมของนิติวิทยาศาสตร์อาจารย์ไอซ์ช่วยกันเล่าเพิ่มเติมนิดนึงไขปัญหามุมตรงนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างกับบริบทของนิติวิทยาศาสตร์
คือหลาย ๆ ส่วนนะฮะมันก็จะเป็นปัญหาในหน้างานจริงที่เราอยากจะไปช่วย
อืม
tackle อยากจะไปช่วยแก้ปัญหาครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างง่าย ๆ นะครับอาจารย์คือ งานนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยนะเกือบทั้งหมดเลยของชุดน้ำยาที่เราใช้อุปกรณ์ที่เราใช้เครื่องมือที่เราใช้ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ
อืม ค่ะ
นะครับราคาก็จะสูงมากนะฮะสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเราช่วยได้ก็คือว่าเราสามารถทำในสิ่งที่ดีกว่าสร้างนวัตกรรมนั่นแหละครับอาจารย์ในสิ่งที่ดีกว่าหรือว่าถูกกว่าหรือว่าเร็วกว่าเนี่ยขึ้นมาเพื่อช่วยพี่น้องตำรวจพิสูจน์หลักฐานในประเทศไทยเนี่ยแหละครับให้เขาสามารถแก้ปัญหาได้โดยใช้งบประมาณที่ลดลงหรือโดยใช้ระยะเวลาที่เร็วขึ้นตรงนี้พอทำได้เนี่ยมันก็สามารถนำไปถึงการอำนวยความยุติธรรมนะครับใช้คำนี้ก็คือว่าผู้ที่
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม